สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับช่องของเต้ยไตรยาเปิดดวงเนาะวันนี้เราจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่อง บุญกุศลที่คุณทำจะส่งผลสิ่งใดให้กับคุณในเร็วๆนี้นะคะ บุญกุศลที่คุณทำจะส่งผลสิ่งใดให้กับคุณในเร็วๆนี้นะคะ random นี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคนหนึ่งคนใดเนาะไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสในการดูดวงนะคะ ดูกันเป็นเพื่อนคลายเหงา ดูกันเพลิดเพลิดเพลินเพลินกันไปนะคะ ขออนุญาตเทพเทวดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆเคารพนับถือนะคะ กราบไหว้บูชาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เต้ยเคารพนับถือเช่นเดียวกันนะคะ บุญกุศลที่คุณทำ จะส่งผลนำพาสิ่งใดมาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ บุญกุศลที่คุณทำจะส่งผลนำพาสิ่งใดมาหาคุณในเร็วๆนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปทุกๆคลิปให้กับช่องของเต้ยไตรยาเปิดดวงด้วยนะคะ เรามาดูกันซิว่าบุญกุศลที่คุณทำจะส่งผลสิ่งใดมาให้คุณในเร็วๆนี้ ขอห้าใบก่อนนะคะ คุณแม่ขอห้าใบก่อนนะคะ บุญกุศลที่คุณทำจะส่งผลสิ่งใดให้คุณในเร็วๆนี้ บุญกุศลบุญบารมีของเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้ที่ได้ทำมา จะนำพาสิ่งใดมาให้เพื่อนๆที่พบคลิปนี้ในเร็วๆนี้คะห้าใบก่อนนะคะ อ้าวเก้าถ้วยเก้าถ้วยความสุข ความสุขความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรืองนะ ช่วงนี้คุณจะสังเกตได้เลยคุณเนี่ยน้ำหนักบางคนเนี่ยน้ำหนักตัวอาจจะขึ้นนะ แล้วช่วงนี้ชีวิตความเป็นอยู่คุณจะค่อนข้างสุขสบายนะคะ คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นมันอยู่ในช่วงเวที่ ดวงอะดวงมันโอเคขึ้นอ่าดวงมันเปลี่ยนดวงมันโอเคขึ้นกินดีอยู่ดี กินอิ่มหนำสำราญนอนหลับดีสุขสบายเนาะเก้าถ้วยหนึ่งเหรียญว้าวนะคะ ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะ บางคนมีโอกาสได้งานใหม่ได้โอกาส ได้รถได้บ้านหรือมีโอกาสได้ ได้อะไรอ่ะได้ได้ ได้อะไรที่มันดีขึ้นนะธุรกิจกิจการการงานการเงินหรือถ้ามองในเรื่องความรักก็มีโอกาสเจอรักครั้งใหม่ๆด้วยนะหรือมีโอกาสได้เงินแบบฟลุกๆได้โชคได้ลาภแบบฟลุกๆเงินพิเศษเอ่อเงินพิศวาส <laughs> เข้าใจคำว่าเงินพิศวาสไงเหมือนเงินที่มีแบบอยู่ดีก็มีคนเอาเงินมาให้อะไรอย่างเนี้ยก็ได้นะก็ได้นะเออก็คือเก้าถ้วยหนึ่งเหรียญเนี่ย Ace of Pentacles เนี่ยทีนี้เนี่ยไพ่ตรงเนี้ยบ่งบอกถึงความสุขนะความสุขความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ชีวิตที่มันดีขึ้นนะอ๋อจริงๆชีวิตที่มันดีขึ้นนะเก้าถ้วยหนึ่งเหรียญอ่ะใบต่อไปเป็น The Tower ว้าว อ่า ใครใคร ใครที่ก่อนหน้านี้มีปัญหานะก่อนหน้านี้บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการงานเรื่องชีวิตปัญหาการทะเลาะปัญหาแตกแยกปัญหาต่างๆปัญหาความสัมพันธ์ปัญหาอะไรก็ช่างเนาะ The Tower The Tower เนี่ยตรงเนี้ยเนาะมันเหมือนกับว่าสมอ่าก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าบางคนเนี่ยมีปัญหาในที่ทำงานมีปัญหาหนึ่งบางคนตกงานบางคนเปลี่ยนงานบางคนย้ายงานบางคนมีปัญหาในด้านความสัมพันธ์ปัญหาการทะเลาะการขัดแย้งปัญหาต่างๆเออนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะถ้ามองถ้ามองในรูปแบบนี้ The Tower แล้วก็มาเด็กถือไม้เท้าแล้วก็มาอัศวินถือไม้เท้าทีนี้เนี่ยคือมันมีมันมีประมาณว่านะมันมีประมาณว่าคุณบางคนเนี่ยอาจจะนะอาจจะมีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องการงานที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแบบกระทันหันด้วยนะแบบกระทันหันด้วยนะหรือนะหรือถ้าใครที่รอรอรับข่าวดีเรื่องงานเนี่ยมีโอกาสเนี่ยได้ได้ได้ข่าวดีเรื่องการงานแบบกระทันหันนะนะแบบกระทันหันนะคะทีนี้เนี่ยถ้ามองเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์เนาะเรื่องความสัมพันธ์คุณมีโอกาสได้ได้รับการติดต่อสื่อสารอ่าจาก เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารแบบฉับพลันทันด่วนแบบกระทันหันหรือไม่งั้นก็มีการเดินทางมานะมีการเดินทางมาของใครคนหนึ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ยแบบฉับพลันทันด่วนแบบกระทันหันด้วยนะนะคะหรือบางคนมีโอกาสได้โชคได้ลาภแบบอุ๊ยเอาได้เหรออะไรอย่างเงี้ยด้วยนะแบบแบบแบบ แบบไม่รู้อะไม่รู้ว่าอุ้ยได้เหรอไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้อะไรทำนองเนี้ยมีโอกาสได้เกิดขึ้นแบบนี้ด้วยนะมันน่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแบบฉับพลันทันด่วนแล้วดูแล้วไปในทางที่ดีนะเพราะไพ่แวดล้อมถามว่าดีไหมไพ่แวดล้อมดีนะเก้าถ้วย R Ace of Pentacle หนึ่งเหรียญ The Tower Page of Wands เด็กถือไม้เท้า Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยถือว่านะถือว่าไพ่แวดล้อมค่อนข้างดีนะเพราะว่าฉะนั้นแล้วเนี่ย หนึ่งเลยนะคุณมีโอกาสปรับ ได้รับการติดต่อสื่อสารหรือได้รับการปรับความเข้าอกเข้าใจกับ เพื่อนฝูงหรือว่าคู่คู่รักหรือว่าใครก็ได้ที่คุณมีปัญหามีปัญหากันก่อนหน้านี้เออมีมีตรงนี้ด้วยนะมีตรงนี้ด้วยนะมีการได้รับการติดต่อสื่อสารมาจากตรงนี้ด้วยนะแล้วดูแล้วไปในเวที่ดีนะคะไปในเวที่ดีนะคะอีกอย่างหนึ่งเนาะอีกอย่างหนึ่งเนาะไพ่ The Tower ตรงนี้ก็เหมือนที่เต้ยบอกไงคุณมีโอกาสได้อะไรแบบ ฉับพลันทันด่วนแต่เป็นดูแล้วในเรื่องดีนะบางคนได้รับข่าวดีเรื่องการงานบางคนได้รับข่าวดีเรื่องการเงินบางคนได้รับข่าวดีเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะอ่ะ มาดูสีมาดูสีบุญบารมีบุญกุศลที่คุณได้สร้างได้ทำอ่ะจะนำพาสิ่งใดมาให้คุณในเร็วๆนี้นะคะขออีกห้าใบนะคะคุณแม่หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าเดี๋ยววันนี้จะไล่ตอบดวงส่วนตัวนะคะไล่ตอบคิวสองดาบดูแล้วเนี่ยอืม สิบถ้วยอ่ะ มีเรื่องให้ตัดสินใจเรื่องปัญหาเรื่องครอบครัวไปในทางที่ดีขึ้นนะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยถ้าความสัมพันธ์นั่นหมายถึงว่าเอาเฉพาะความสัมพันธ์ที่เป็นกรณีสามีภรรยาที่เลิกลากันไปที่มีปัญหาแตกแยกกันไปหรือหยุดจบปิดกั้นหยุดจบกันออกไปเนี่ยอ่าจนคุณเป็นเก้าถ้วยเนาะเป็นโสด <laughs> เป็นโสดเป็นไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะพ่อไม้พ่อร้างแม่ไม้แม่ล้างอย่างเงี้ยทีนี้เนี่ยมีโอกาสนะตรงเนี้ยจะจะ return นะจะ return กลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะจะเป็นจะมีมีโอกาสกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะนะคะเต้ยบอกแล้วไงว่าความสัมพันธ์มันมีโอกาสเกิดขึ้นด้วยนะจากความสัมพันธ์ที่เคยแตกแยกมีปัญหากันไปนะคะอ่าเป็น Seven of Wands เจ็ดไม้เท้าเป็น Justice นะคะเป็นแปดเหรียญนะคะ Eight of Pentacles ทีนี้เนี่ย อืมดูเหมือนว่านะคะดูเหมือนว่าหนึ่งเลยนะคะก่อนหน้านี้ถ้าคุณมีปัญหามีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นคือหนึ่งเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหามีอุปสรรคเนาะมีการแตกแตกแยกเลิกราห่างร้างกันไปหรือหรือนะคะมีปัญหาในที่ทำงานมีปัญหากับเพื่อนฝูงมีปัญหากับอะไรก็ช่าง The Tower เนาะอ่าทีนี้เนี่ยดูเหมือนว่าปัญหาตรงนั้นเนี่ย มันเหมือนว่าจะจะจะน่าจะชัดเจนขึ้นแล้วก็คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะหนึ่งเลยความสัมพันธ์มีโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจและให้ความยุติธรรมและความชัดเจนกันเกิดขึ้นเนาะ Justice นะคะสองนะคะบางคนเนี่ยการงานก่อนหน้านี้ธุรกิจกิจการก่อนหน้านี้ที่มีปัญหานะคะจะคลี่คลายนะคะเต้ยทายว่าจะคลี่คลายไปในทางที่ดีมีแนวโน้มข่าวดีเรื่องการงานและการเงินนะคะการงานการเงินของคุณชีวิตของคุณเนี่ยจะมีความยุติธรรมคำว่าความคำว่ายุติธรรมในชีวิตเนี่ยก็คือหลายๆด้านหนึ่งด้านการงานด้านการเงินด้านความรักจะมีความชัดเจนความยุติธรรมเกิดขึ้นนะคะเกี่ยวกับชีวิตของคุณนะคะแล้วดูแล้วเหมือนว่าจะเกิดแบบ อ้าวแบบนี้เหรอได้เหรอดีเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนกับว่าเอ้ย อะไรอย่างเงี้ยคือคือคือคุณได้มาไม่ทันตั้งตัวได้มาไม่รู้ตัวเลยว่าจะได้อะไรทำนองเนี้ยมันประมาณนี้นะมันมีมีความรู้สึกว่าน่าจะประมาณนี้นะได้มาทำนองว่าไม่รู้ตัวไม่ทันตั้งตัวเลยอ่ะขออีกห้าใบสีขออีกห้าใบสีบุญกุศลที่คุณได้สะสมได้ทำมาจะนำพาสิ่งใดเข้ามาให้คุณในเร็วๆนี้อีกคะบุญกุศลที่เพื่อนๆได้ผ่านมาพบคลิปเนี้ยที่ได้สร้างได้สะได้สมได้ทำมากันเนี้ยจะนำพาสิ่งใดเข้ามาให้กับเพื่อนๆในเร็วๆนี้นะคะ ห้าใบค่ะคุณแม่ขาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อุ้ย Wheel of Fortune นะคะ Wheel of Fortune กงล้อมหาสมบัติกงล้อแห่งโชคชะตากงล้อแห่งความสำเร็จกงล้อแห่งความสุขกงล้อที่นำพาซึ่งความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้ามันถึงช่วงจังหวะเวลาขาขึ้นนะคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาขาขึ้นนะนะคะคุณเนี่ยเขาบอกว่า อ่าหนึ่งเลยคุณจะมีโอกาสได้ตัดสินใจแล้วได้เลือก เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เกี่ยวกับการดำรงชีวิตคู่นะคะนะคะจะมีเข้ามาตรงนี้นะคะอ่ะห้าเหรียญ ห้าเหรียญคนที่เคยมีปัญหาการเงินนะหนึ่งเลยฟังนะคะคนที่เคยใครเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะใครที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะปัญหาภาระการเงินภาระความรับผิดชอบทางด้านการเงินเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรก็ช่างนะคะการเงินความสัมพันธ์บุคคลในครอบครัวความไม่เอาเข้าอกเข้าใจกันหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นเวที่เปลี่ยนไปในทางที่ทำนองที่ดีขึ้นนะคะ King of Swords นะคะเป็นราชาดาบอ่าคุณจะสามารถข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคนะจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นในสายงานของคุณจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นในการดำรงชีวิตเกี่ยวกับการงานการเงินและความรักของคุณแล้วดูแล้วไปในทางที่ดีนะก่อนหน้านี้มีปัญหามีอุปสรรคอะไรมีขวากหนามอะไรขวางกั้นอ่ะคุณจะสามารถจัดการตรงนั้นแล้วผ่านข้ามปัญหาข้ามอุปสรรคไปได้นะมันถึงเวที่เปลี่ยนแล้วนะดวงคุณเปลี่ยนอ่ะ เห็นไหมสิบถ้วยสิบเหรียญเนี่ยสิบเหรียญเนี่ยเซเป็น Ten of Pentacles เนี่ยทีนี้เนี่ย ครอบครัวอ่ะครอบครัวจัดเต็มมาเลยค่ะครอบครัวจัดเต็มมานะคะความรักความสมบูรณ์ในครอบครัวของคุณพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาอะไรก็ช่างที่เป็นคนในครอบครัวของคุณน่ะจะมีความรักความเข้าอกเข้าใจเกื้อหนุนแล้วอุปถัมภ์ หนุนนำมาซึ่งความมั่งคั่งและความร่ำรวยใครทำงานธุรกิจครอบครัว work มากเด่นมากเจริญรุ่งเรืองบอกเลยนะใครทำงานเป็นหุ้นส่วนเป็นธุรกิจครอบครัวกิจการครอบครัวเนี่ยเด่นแล้วใครทำงานที่บ้านมีออฟฟิศที่บ้านหรือมีโต๊ะทำงานที่บ้านอะไรอย่างเนี้ยเด่นดีนะคะเด่นแล้วดีเลยบอกได้เลยนะคะความชัดเจนเกิดขึ้นความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะหรืออีกอย่างหนึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าก่อนหน้านี้คุณมีปัญหาการเงินปัญหาการเงินคุณคลี่คลายแน่นอนนะปัญหาการเงินคุณคลี่คลายครอบครัวจะอยู่ดีมีสุขครอบครัวจะมีความมั่งคั่งมีเงินมีทองเข้ามาในบ้านในครอบครัวเจ้าที่เจ้าทางให้โชค นะคะเจ้าที่เจ้าทางบ้านเลขที่ให้โชคบอกเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งนะ ดูแลว่าเหมือนกับว่า ใครที่เคยเป็นสามีภรรยากันแล้วแยกทาง The Tower เนาะแล้วแยกทางแตกแยกกันออกไปมีปัญหากันออกไปจะกลับเข้ามากลับเข้ามาให้ความชัดเจนกลับเข้ามาให้ความสัมพันธ์กันอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งดีด้วยนะจะติดนะดีด้วยนะอ่ะ สามเหรียญเห็นไหมสามเหรียญคือการพูดคุยสามเหรียญคือผู้อุปถัมภ์สามเหรียญคือการเงินที่ดีสามเหรียญคือโชคลาภสามเหรียญคืออะไรที่มัน work นะเพราะฉะนั้นแล้วดีไหมดีนะบอกเลยครอบครัวจะมีการหันหน้าเข้าหากันอุปถัมภ์ค้ำชูเกื้อหนุนกันการเงินแห่งครอบครัวจะนำมาซึ่งความ abundance ความสมบูรณ์ความมั่งคั่งความร่ำรวยนะคะและอีกอย่างหนึ่งใน way ครอบครัวของคุณเนี่ย จะดีนะขออีกห้าใบก็แล้วกันโอ้นะคะในเวเรื่องครอบครัวของคุณเนี่ยมันจะหมดปัญหาหมดภาระนะนั่นหมายถึงว่าถ้ามีสมมตินะสมมติว่ามีภาระหนี้สินความยุ่งยากเรื่องการเงินมาก่อนหน้านี้มันก็จะมีอะไรอ่ะมีเงินเข้ามาหมุนเวียนที่สามารถจับจ่ายใช้สอยสามารถที่จะชำระหนี้สินได้สามารถอยู่อยู่ได้อย่างสบายสบายชิลๆทำนองเนี้ยนะคะแล้วสามเหรียญตรงเนี้ยการพูดคุยการติดต่อการสื่อสารการเจรจาคำพูดใครทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดนะกายใครทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดช่วงนี้จะเด่นบอกเลยช่วงนี้จะโดดเด่นแล้วประสบความสำเร็จพูดได้เป็นเงินเป็นทองอ่าพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองพูดอะไรมีคนเชื่อถืออ่านะคะไพ่แปดเหรียญไพ่สามเหรียญนะแล้ว support ดีนะบอกเลยคุณทำอะไรคุณทำไปเลยตอนนี้คุณทำแล้วคุณสำเร็จคุณทำแล้วคุณได้เงินมันเกิดจากการกระทำความเขาเรียกว่าขยันเออคุณขยันคุณทำแล้วคุณได้เงินจริงๆนะคะแล้วโดยเฉพาะนะถ้าคุณเกี่ยวกับการที่ต้องพบปะลูกค้าพบปะผู้คนหรือใช้คำพูดในการติดต่อสื่อสารทางด้านต่างๆจะค่อนข้างโดดเด่นและประสบความสุขและความสำเร็จนะในสายงานของคุณนะคะ อ่ะเรามาดูขออีกห้าใบเนาะขออีกห้าใบสรุปเลยนะเดี๋ยวขอสลับไพ่แป๊บหนึ่งขออีกห้าใบสรุปเลยนะบุญกุศลที่คุณได้สร้างสมได้ทำมาจะนำพาสิ่งใดมาให้คุณในเร็วๆนี้ขอสรุปห้าใบนะคะแม่ขาขอสรุปห้าใบนะคะแม่ดูไพ่แอบดูไพ่ท้ายเด็ก ห้าดาบเห็นไหมห้าดาบหมดสิ้นแล้วปัญหา หมดสิ้นความยุ่งยากความวุ่นวายเนาะห้าดาบคือสงครามจบแล้วเห็นไหมแยกย้ายกันไปคนละทิศละทางคุณคุณได้รับดาบนะ พวกเนี้ยวางดาบแต่ตัวคุณเนี่ยได้ดาบเออนะคะไพ่ห้าดาบนะเป็นไพ่ Five of Five of Swords อ่ะ The Chariot เห็นไหม คือมันถึงช่วงจังหวะเวลาเนี่ยคุณได้ต่อสู้ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคนะ The Chariot นี่คือวีรบุรุษนะที่ที่เป็นนักรบที่ขี่ขี่ขี่เขาเรียกขี่อะไรอะที่จะต้อง ขี่รถที่จะต่อสู้อะ <laughs> มุ่งไปข้างหน้าเขาบอกว่าการงานการเงินหรือความรักกำลังเดินทางเข้ามาหาคุณนะฟังนะการงานการเงินหรือความรักกำลังเดินทางเข้ามาหาคุณปัญหาอุปสรรคหรือเรื่องราวใดๆต่างๆที่คุณได้ผ่านพบมาคุณอดทนคุณมุมานะคุณต่อสู้คุณพยายามที่จะทำตัวเองให้มันเจริญให้มันก้าวหน้าขึ้นคุณจะได้รับจุดตรงนั้นนะคุณจะได้คุณจะได้ถึงเส้นชัยอ่ะเออบอกเลย เพราะว่า Wheel of Fortune กงล้อนำโชคมาเนาะแล้วก็มา The Chariot เนี่ยคุณคุณจะเดินทางถึงถึงเส้นชัยคุณจะถึงเส้นชัยในสิ่งที่คุณหวังอ่านะคะเอารวมๆเลยแล้วก็แล้วกันคุณจะถึงเส้นชัยในสิ่งที่คุณหวังเพราะว่าคนผ่านมาดูคลิปเนี้ยก็อาจจะหวังต่างๆกันไปถูกไหมอ่ะอาจจะหวังต่างๆหลายๆเรื่องกันไปทีนี้เนี่ยคุณจะถึงเส้นชัยคุณสามารถคุณต่อสู้คุณฟันฝ่าคุณอดทน The Chariot คือความอดทนคุณต่อสู้คุณเป็นนักรบคุณต่อสู้คุณผ่านสนามรบผ่านมาแล้วเนี่ยตรงเนี้ยคือมันมุ่งหน้าแล้วมันกำลังจะไปข้างหน้าและมันจะถึงเส้นชัยแล้วอีกนิดเดียวนะคะอีกนิดเดียวอ่ะ สี่ดาบเออนะสี่ดาบ ใช้ความคิดใช้สติอะไรที่มันนิ่งๆก่อนหน้านี้นะจะกระเตื้องขึ้นหนึ่งการเงินที่นิ่งๆการเงินที่ดิ่งดาวลงการเงินที่ไม่กระเตื้องจะกระเตื้องขึ้นนะและอีกอย่างช่วงนี้นะให้คุณเนี่ยพักผ่อนให้เพียงพอใช้สติตั้งสมาธินะใช้สติตั้งสมาธิพักผ่อนให้เพียงพออยู่กับตัวเองใช้ความคิดนะคะใช้ความคิดอยู่กับตัวเองนะคะหรือ หรือนะอะไรที่ก่อนหน้านี้มันนิ่งๆเงียบๆหายไปอย่างเช่นความสัมพันธ์ที่นิ่งๆเงียบๆตัดจบเป็น The Tower แยกย้ายกันไปแล้วเนี่ยมีโอกาสนะที่จะกลับเข้ามานะคะ อ่ะราชินีถือถ้วย Queen of Cups อ่ะ ความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองความรักการรอคอยสิ่งที่คุณรอคอยจะกลับมานี่เห็นไหมบุญกุศลจริงๆหกเหรียญ Six of Pentacles ทีนี้เนี่ยไพ่หกเหรียญบอกว่าบุญกุศลที่คุณได้สั่งสมได้ทำมาจะนำมาซึ่งสิ่งที่คุณจะได้รับสิ่งที่คุณสมควรจะได้รับหนึ่งความรักความมิตรภาพดีๆความรักดีๆการงานชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นการเงินที่โฟลว์ขึ้นครอบครัวที่ดีขึ้นนะนะคะเพราะไพ่ Six of Pentacles เป็นไพ่หกเหรียญตรงเนี้ย มีความรู้สึกเลยว่าเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้คือหนึ่งเป็นคนมีจิตใจดีเป็นเป็นผู้ให้เป็นผู้เมตตาเห็นไหมเพราะว่าไพ่หกเหรียญเนี้ยคือการให้อภัยการให้โอกาสเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณทำทานบารมีที่คุณได้ทำอย่างเช่นคุณไปทำบุญไปทำกุศลหรือทำอะไรก็ช่างในในวิธีของคุณก็แล้วกันนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งตรงนี้จะตอบแทนคุณนะการเงินดีเลยนะเพราะว่าสิบเหรียญหกเหรียญเนาะสิบถ้วยหนึ่งเหรียญเนี่ยการเงินดีโชคลาภฟุกฟุกการเงินความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นธุรกิจกิจการคุณทำอะไรอยู่ละตอนนี้คุณจะประสบความสำเร็จและคุณจะมือขึ้น Wheel of Fortune กับ The Chariot ขาขึ้นแล้วนะขาขึ้นเป็นช่วงขาขึ้นนะบอกเลยใบสุดท้ายเป็น Queen of Swords เป็นราชินีถือดาบเพราะฉะนั้น จากก่อนหน้านี้คุณเฝ้ารอเฝ้าคอยคุณอ่อนแอคุณอาจจะไม่อ่อนแอหรอกแต่คุณเป็นคือราชินีถือถ้วยเนี่ยคุณอาจจะอ่อนไหว <laughs> คุณอาจจะอ่อนไหวอารมณ์อ่อนไหวเนาะเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้คุณจะสามารถคือเข้มแข็งแล้วอะเป็นราชินีจากถือถ้วยมาถือดาบและบุญกุศลช่วยให้คุณเนี่ยสามารถจัดการกับปัญหาแล้วก็มีความชัดเจนในชีวิตเกิดขึ้นหนึ่งความชัดเจนในความสัมพันธ์ที่มีปัญหาก่อนหน้านี้จะชัดเจนนะสองคุณจะจัดการกับปัญหาใดๆเกิดขึ้นเนี่ยคุณจะเป็นผู้ที่ชนะนะคะถือดาบไว้รอแล้วสามการเงินจะเด่นเลยนะใครมีปัญหาการเงินก่อนหน้านี้จะเด่นจะโฟลว์ขึ้นจะไม่ดาวดิ่งตกลงและจะโฟลว์ขึ้นจะ up ขึ้นและเลเวลของคุณ up ขึ้นนะเลเวลของคุณ up ขึ้นแล้วช่วงนี้ค่อนข้างดุ <laughs> ช่วงนี้ค่อนข้างดุอารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะแล้วอะไรเนี่ยการคำการใช้คำพูดนู่นนี่นั่นตรงไปตรงมาเนี่ยคุณได้เงินนะจริงๆนะคุณได้เงินนะคำพูดการติดต่อสื่อสารเนี่ยคุณเป็นคนตรงๆแล้วพูดติดต่อสื่อสารการใช้คำพูดเยียวยาจิตใจผู้อื่นหรืออะไรก็ช่างเนี่ยนำมาซึ่งเงินทองนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จนะบอกเลยนะประมาณนี้นะ แล้วเจอคู่จริงๆนะ แล้วคู่ของคุณเนี่ยเป็นคู่ที่ถือดาบทั้งคู่เลย เป็น King of Swords กับราชินีถือดาบเอ่อ Queen of Swords อ่ะทีนี้เนี่ยราชาดาบราชินีดาบมาเจอกันจ้ะนะคะ คู่ของคุณเนี่ยดุดัน <laughs> ฮ่าดุดันไม่เกรงใจใครทั้งคู่เลย เป็นเป็นคู่ที่ที่น่าจะ มีอีโก้กันทั้งคู่ปะทะคารมกันบ่อย อารมณ์หงุดหงิดใส่กันง่าย อะไรประมาณนี้นะคะก็มันจะมีการที่เขาเรียกว่ามีโอกาสนะที่คู่ของคุณเนี่ยที่เคยมีปัญหากันเนี่ยจะกลับมาดีกันนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีนะคะ หลายๆรูปแบบหลายๆดวง ถ้าอันนี้มันตรงกับเรื่องของคุณก็เออน่าจะเป็นไปได้ อันนี้มันไม่ตรงกับหนูนะแม่ แต่เรื่องการเงินหนูมีปัญหาจริงเนี่ยหนูก็จะดีขึ้นนะอาจจะอย่างเงี้ยมันคือมันมันแล้วแต่แต่ละคนแต่ละเรื่องแตกต่างหลากหลายกันไป เพราะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ โอเคนะ ประมาณนี้นะคะ โชคดีทุกคนนะคะ สุขสมหวังทุกท่าน สวัสดีค่ะ